ดิงดิง คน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 
คอแตกคอแตก
ดูด
อันติกู
มันก็ยิงกันตีมันเหมือนกัน ก็แตกตัวนึง
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งน็อกสองตัวตายหมดเลย
ตายเลย จัดว่าดี
ล้มเป็นพินโบลิ่งเลย
อ่าตีปลอมตีปลอมตัวหนึ่งมาที่เหลือของจริง
ไอ้บอสมึงไปซัดแล้ววะ
สายมีสายมี
มาหาปืนพี่
สายบนมี
มันมีคนอยู่ตรงนั้นนะเมื่อกี้ ไป
อ่ามันไปแล้วเนี่ยผมได้ปืนพอดีเลย ขอบคุณที่พี่ยิงไล่ให้ผม
ตรงนู้น
อุ้ยเชี่ยสไนยิงกูสัตว์สไนจากตรงนั้น
ไอ้ตัวมึงคนเดียว
บนหัวพี่เต๋อ
โอเคโอเคโอเค
อ่าพี่
เอ้ยน้องคนนึง
ถอยมาพี่เต๋อมีโลมีโล่นะ
มันน้องคนนึงมันน้องคนนึง
วิ่งอยู่
ใช่มันชุบอยู่ชุบอยู่ข้างบนเนี่ย เออ ตรงที่เราลง
โอ้ยดีนะคุณช่วยทัน
ลวงหนึ่ง
ลวงหนึ่งลวงหนึ่งเหลือตัวเดียว
เฮ้ยมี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 ข้างบนข้างบน
โดดลงไปแล้ว
วะระวังโอ้โห
มันไม่มีเกาะแล้วเอาหน่อยวิ่งวิ่งไล่มันเลยวิ่งไล่มันเลย เออเออ
ตายมาเวงเวงเวง
เอ้า
มึงไปเอาคงเอาเกาะอยู่เฮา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 อะไรไป
มีคนมา
ได้ยินแล้ว อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ล้มหนึ่ง
อันนี้ตีกูอันนี้ตีกู
โอเค
ข้างบนก่อแตกข้างบนก่อแตกข้างบนก่อแตก
อืมโดดขึ้นไปแล้วกลับไปกลับขึ้นไปแล้วกลับขึ้นไปแล้ว
อะไรวะอยู่นี่อยู่นี่อยู่กับพื้นอยู่กับพื้น
ตาย มันใช้ไม่ได้สองคนเลยนะตัวมึงก็ใช้ไม่ได้นะ
เฮ้ยตัวกูใช้ได้
เฮ้ย
ใช้ได้ใช้ได้กระดอนเพดานได้
ตรงไหนอะปิงด้วยเด
ข้างในข้างในข้างในเลย
ข้างในข้างใน
ตัดกันในวงเหรอ
เออ
เออแน่มันมีนี่อยู่ มีกันเจ็บอยู่นั่นน่ะ
มุดมันมุดยิงได้นะพี่รู้ป่ะ
รู้รู้รู้
ตั้ง
รู้รู้รู้
วาร์ปกลับมาแล้วพี่
มันมันมีนี่มีเลเวนแนนเออ
เอ้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ใกล้เลย
ลงก่อแตกก่อแตก Pathfinder ก่อแตก Pathfinder ก่อแตก Pathfinder ก่อแตกข้างหลัง
ดาวตัวหนึ่งแล้วดาวตัวหนึ่งแล้ว
โอ้โหข้างหลัง
ข้างหลัง
เข้าหลังเข้าหลัง
เออ
อ่ายิงลาฟอร์มแล้วนะ
Get ready for the rumble โดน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 
ก่อแตกดึง
โดนโดนตายล้มหนึ่งล้มหนึ่งพี่บุกเลยน็อกหนึ่งพี่บุกเลยน็อกหนึ่ง
โดนระเบิดไปหนักมากน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง กูก็ไม่รู้กูจะบุกยังไงวะไอ้เหี้ย
อันติบังกะลอ
อันติกูเองแต่มัน ทำอะไรบอดได้
ผมขึ้นผมขึ้นเสาผมขึ้นเสา
แม่งน่าจะฮิวกันอยู่
ยังอยู่ข้างบนตัวหนึ่งยังอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
อยู่งานตัวหนึ่งอยู่กับผมอยู่กับผม
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ก่อนไม่มีแล้วช่วยยิงอยู่
ล้มล้มตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย อยู่ฝั่งขวาตัวหนึ่ง
โอ้ย
หลังคาตัวหนึ่ง ในบ้าน
อ่าฮะเห็นแล้ว โอ้ยโอ้ ปีไฟแบบเรนโบว์ไม่ช่วยอะไร
มันก็ช่วยได้แค่บางครั้ง เหมือนมัน
ปิดโอ้
What the
อยู่บนบ้านไม่ไอ้สัตว์ ข้างล่างคนหนึ่ง
เออไอ้เหี้ยกว่าจะช่วยกูยิง
อยู่บนบ้านซ้าย เออ
เออพี่แล้วพี่ไม่ไปชวนในเด็กโง่มาเล่น
โหแล้วกูจะรู้ไหมว่ามันอยู่หรือมันไม่อยู่ไอ้เหี้ยแม่งออฟทุกอย่าง
โอ้มาอ่ะกูหมายกูหมายถึงไอ้โดอ่ะ
ก็ใช่ก็นั่นแหละก็แม่งออฟทุกอย่างตลอดเวลา
น่าก็ก็ทัก เออทักเฟซไง
อันนี้คือตายหมดเลยใช่ไหม
ไม่
เข้าหลังมอนเข้าหลัง
บนนี้บนนี้
โอ้ยเหี้ย
มันจะขี้บวกอะไรเบอร์นี้วะเนี่ยบวกไม่รอเลย
โอ้
เก้า แต่ทีออกนาฬิกาทรายกำลัง
ตรงไหนอ่ะ
หลังหินตรงกู โอ้ยแม่งเอ้ยเขาเลือดแล้ว เออ
ยังไม่ต้องรีบเข้ามาก็ได้เดี๋ยวกูยิงสลิงลงไปให้แป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางนี้มันน่าจะขึ้นได้แบบ
นอกตัวหนึ่ง
อู้ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาหลอดสองตี้สุดท้ายแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ใช่
เราควรชาร์จปะเออ
ยัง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 
ไอ้เหี้ยหูเต่ากูไหลตาย
เคเคเคชาร์จมาละ เขาเลือดเขาเลือดเอาล่วง
สองตัวสองตัว สองน็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ โอ้ย วงกันเจ็บโคตร โลทองโลทองเออ
อื ม
อยู่นู่นนู่นก่อแตกแล้ว ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วเข้าหัวด้วย
มีใกล้มีใกล้ตัวหนึ่ง
อยู่เนี่ย
ค่อยๆไล่ไป
กอดทองด้วยโอ้ยแม่เจ้าโอ้ย
ตัวปลอม
ตัวปลอมตัวปลอม
อันติกู
กอดทองพี่ระวังนะ
กอดทองแตก
อันนี้อันติมัน ในบ้านตัวหนึ่ง
ล่วงหนึ่ง โอ้ยโดนลัง
ก็แตกแล้ว
เออ มา
ตรงนู้นตรงนู้น
เจอแล้วเกาะแดงยิงแตกเกาะหนึ่ง พี่มันจบแล้วมันตายแล้วพี่
โอเคโอเค
ยังนี่สควอตยังไม่ลด ของอันนี้ของมันของมันนี่ของมันนี่ของมัน
โอ้ฮอตโซนดูมากเลย มด
ฮะ
พี่เดี๋ยวผมขึ้นตามไปนะผม
ข้างใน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 
ผมลงมาข้างล่างผมลงมาข้างล่างเดี๋ยวผมขึ้นตามไป
เจอเหรอ
ตายเหลือที่เดียวเหลือที่เดียวพี่
ข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนโอ้
ตายหมดไม่ตาย
มึงอยู่คนเดียวมึงอยู่คนเดียว
เคเค
กูฟินิกอยู่แป๊บนึง อันนี้ ulti กู โฮเลซอนอยู่ข้างล่างจะตายแล้ว ไอ้เฮียไอ้มึงรอดไปได้อย่างไงวะ
โอ้ยโลโลไอ้โลนะมันรอ
อยู่ไหนวะ
ข้างบนหลังคาตัวหนึ่ง อยู่กู สองตัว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 
โอ้ยปีน
ไม่
น็อก ตัวเดียวตัวเดียวเกาะเกาะจะแตกแล้ว ไอ้เหี้ยสองตัวทำไมมันเป็นสองตัววะ
เอาเฮ้ยหมดแล้วนี่หมดแล้วลง
ฆ่าเลยฆ่าเลยบอสฆ่าตัว ตัวไหนก็ได้เอ
ไอ้บักรอบักรอบักรอลง
โอ้
อ
ย